ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ทางกรมน.จะได้ประชุมต่อไปครับ กราบเรียนนายกรัฐมนตรี และผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขานุการการประชุมในการประชุมในวันนี้ประกอบด้วยกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ผู้บริหารของกรมน.จังหวัดทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานคร ร่วมประชุมทางไกลผ่านจอภาพ ขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 1 ขอกราบเรียนเชิญนายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
เดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงครบ6รอบ ขอให้ทุกส่วนราชการร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการจัดโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสามัคคี เรื่องต่อไปคือเรื่องที่สำคัญจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เรามาพบกันวันนี้นะครับ คือเรื่องยาเสพติดนะครับยาเสพติดคือวาระแห่งชาติ ที่รัฐบาลจะวัดผลที่เป็นรูปธรรมให้ได้ภายใน 1 กันยายนนี้ และจะมีรายงานผลมีสถิติทั้งในแง่การป้องกันและปราบปราม ที่สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ทำให้เห็นถึงความพยายามของทุกภาคส่วน แต่ต้องยอมรับว่ายาเสพติด ในปัจจุบันเนี่ยยังมีปริมาณมากอยู่ และเป็นงานยากไม่น้อย กว่าการปราบปรามคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคม และงานด้าน การบำบัดรักษาเพื่อเปลี่ยนผู้เสพยาให้เป็นพลเมืองที่มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ พร้อมกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและสังคม ขอให้กอรมน.ในฐานะหน่วยงานที่มีอำนาจเต็ม ตามกฎหมายในด้านความมั่นคงภายในสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถครับ สองเลยครับ
ครับระเบียบ วาระที่ 2
ครับวันนี้มีการประชุมกรมน.นะครับ ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนโยบายที่มอบไปตั้งแต่คราวที่แล้ว คือเรื่องที่ดินทำกิน ของกองทัพที่มอบให้กับพี่น้องประชาชน เรื่องคนไร้ที่พึ่ง เรื่องการเกณฑ์ทหารระบบสมัครใจนะครับ ผู้ป่วยจิตเวชที่มาจากเรื่องของยาเสพติดที่ทางกองทัพได้ช่วยเหลืออยู่ เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ เรื่อง PM 2.5 ก็มีการรายงานว่าทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ ก็มีการสั่งการว่าขอให้ดูเรื่องที่ดินทำกินให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วนี่ก็จะเข้าหน้าฝนแล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ก็ให้ดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็เตรียมเรื่องของ PM 2.5 สำหรับปีหน้าด้วย เพราะปีนี้หมดไปแล้วนะครับ เรื่องของ อีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยมาเป็นเรื่องหลักในการที่เราเข้ามาประชุมกันในวันนี้ก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับ เพราะว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ซึ่ง มีการประชุมลงไปแล้วก็มีการติดตามลงพื้นที่ในหลายๆจังหวัดในภาคอีสานและก็ภาคเหนือนะครับ ซึ่งเราจะใช้จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดน่านเป็นโมเดลในการแก้ไขปัญหาให้เป็นจังหวัดสีขาวโดยปราศจากยาเสพติดภายใน 3 เดือน นะครับ ก็ขอให้การทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพตำรวจปปส.สาธารณสุข มหาดไทยนะครับ เหล่านี้ให้ไปให้ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการเพื่อ ขจัดปัญหาใหญ่อันนี้ให้ออกไปจากสังคมไทยให้หมดครับ จบครับ